พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร 5G มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของการปลูกเผือกค่ะพี่น้อง อีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้มีรายได้สู่ครัวเรือนของเฮา มี FC ประจำของป้าจอยที่น่ารักมากๆ เลยค่ะ คุณบุญส่ง พลวันนะคะ บอกว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับเผือกให้แน่ป้าจอยว่าซั่นว่า ป้าจอยก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณบุญส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเฮามาฟังรายละเอียดกันค่ะพี่น้องคะ เผือกหอมอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นพืชเศรษฐกิจปลูกง่ายรายได้ดี เป็นพืชเศรษฐกิจพืชหนึ่งของประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยส่งเผือกเป็นสินค้าออก ประเทศที่รับซื้อเผือกจากประเทศไทยได้แก่ฮ่องกง ญี่ปุ่น เผือกจึงมีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยในปัจจุบันมีการปลูกเผือกในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ มีการปลูกเผือกมากที่สุดในจังหวัดในภาคกลาง ซึ่งมีเนื้อที่ปลูกมากกว่าครึ่งหนึ่งของเนื้อที่ปลูกเผือกทั้งหมดของประเทศ จังหวัดที่ปลูกมากได้แก่ จังหวัดราชบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชัยนาท สมุทรสาคร รองลงมาได้แก่ภาคใต้นะคะ ปลูกมากในจังหวัดสงขลา สุราษฎร์ธานี ชุมพร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปลูกมากในจังหวัดบุรีรัมย์ มหาสารคาม ส่วนภาคเหนือปลูกเผือกน้อยกว่าภาคอื่นๆ ค่ะ ปลูกมากในจังหวัดน่าน เผือกหอมมีลักษณะโดดเด่นแตกต่างไปจากเผือกชนิดอื่นๆ สำหรับพื้นที่และฤดูการปลูกเผือกหอมนะคะ เผือกหอมเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย เป็นพื้นที่ต้องการน้ำมาก หากขาดน้ำจะไม่เจริญเติบโตนะคะ หรือถ้าปลูกในดินเหนียว หัวจะผอมยาว ไม่อวบสวย ต้นเผือกชอบดินที่มีการระบายน้ำได้ดี ไม่ท่วมขัง เมื่อฝนตกชุก มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ถ้าปลูกเผือกหอมหลังจากการทำนา ควรเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ หรือช้ากว่านี้ได้เล็กน้อยนะคะ แต่ต้องไม่เกินเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกช้าไปกว่านี้จะปลูกข้าวไม่ทันฝน เมื่อทำการเก็บเกี่ยวเผือกหมดแล้ว และถ้าฝนตกชุกมีน้ำขังในนานะคะ ในระยะแรกๆ ที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจะทำให้เกิดการเน่าเสียอีกด้วย แต่ถ้าปลูกเผือกในฤดูแล้งต้องรดน้ำอย่าให้ขาดค่ะคุณผู้ชม การเตรียมดินในการปลูกเผือกหอมลงในแปลงปลูกนะคะ ควรยกร่องทำแปลงปลูกกว้างประมาณ 5 เมตร ยาวไปตามพื้นที่ดินนะคะ ระยะห่างของร่องห่างกันประมาณ 1 ถึง 1 เมตรครึ่งค่ะ เมื่อฝนตกหนักน้ำจะได้ไม่ขังบนแปลงปลูก ทำการไถดะไถแปล คาดแปลงตามแนวยาวพื้น แล้วก็ปรับพื้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หากดินเป็นกรดควรหว่านปูนขาวอัตรา 200 ถึง 400 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ขึ้นอยู่กับดินว่ามีกรดมากหรือน้อย ควรหว่านปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยอินทรีย์วัตถุ แล้วไถกลบก่อนปลูก 2 ถึง 3 เดือนค่ะ นำหน่อเผือกที่แตกใบ 1 ถึง 2 ใบแล้วย้ายลงแปลงนะคะ แบบปักดำก็ได้ค่ะ แบบทำนาข้าวระยะห่างระหว่างต้นประมาณ 60 เซนติเมตร ระหว่างแถวให้อยู่ประมาณ 30 ถึง 40 เซนติเมตรค่ะ วิธีปลูกนะคะ ควรปลูกลงในหลุมให้ลำต้นตั้งตรง กลบดินพอมิดหัวเผือก และควรปลูกในตอนเย็น และต้องรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอนะคะ และควรตัดหน่อที่แตกออกทิ้งเสีย ให้เหลือไว้เพียงต้นเดียว เพราะถ้ามีหลายหน่อเผือกจะมีหัวเล็กขายไม่ได้ราคาค่ะ แล้วก็เผือกที่มีหัวโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุประมาณ 4-5 เดือน ระยะนี้ให้พูนดินคลุมโคนเผือก หัวเผือกจะดูดอาหารจากดินคลุมโตโคนต้นได้ง่ายขึ้นค่ะ จึงทำให้เผือกมีหัวป้อมใหญ่น้ำหนักดี แล้วก็ตลาดต้องการด้วยนะคะ พื้นที่ 1 ไร่สามารถปลูกเผือกได้ประมาณ 12,000 หน่อนะคะ หรือประมาณ 100-200 กิโลกรัมค่ะ สำหรับการให้น้ำนะคะ ควรปล่อยน้ำให้ท่วมแปลงเป็นระยะ อย่าให้ขาดน้ำ รักษาระดับน้ำให้สูงประมาณ 5-10 เซนติเมตรอยู่ตลอดเวลาค่ะ เกษตรกรควรฉีดพ่นปุ๋ยทางใบควบคู่ไปกับการให้น้ำ จะช่วยลดการใส่ปุ๋ยทางดินได้เพิ่มขึ้น ทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะ ครั้งที่ 1 รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก 1-3 กำมือต่อต้น และปุ๋ยสูตร 18-6-6 อัตรา 50-100 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ครั้งที่ 2 อายุเผือกได้ 2 เดือน ควรที่จะใส่ปุ๋ยสูตร 18-6-6 หรือ 15-15-15 หรือ 18-12-6 ก็ได้ หรือ 46-00 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เผือกของเรางาม แล้วก็เจริญเติบโต ถ้าเกิดเผือกเราต้นงาม หัวของเขาก็จะหัวใหญ่ตามลำดับค่ะ ในช่วงที่อายุ 4 เดือนควรจะใส่ปุ๋ยเป็นสูตร 13 13 21 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อทำให้หัวเผือกของเราขยายหัวได้ดี แล้วก็มีน้ำหนักดีนะคะ สำหรับเผือกมีอายุการเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 6-7 เดือน โดยสังเกตเห็นใบเหลืองของเผือกเล็กลงนะคะ ใบล่างๆจะมีสีเหลือง เหลือใบยอดถึง 2-3 ใบเท่านั้น จึงสามารถขุดเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ซึ่งก่อนขุดเผือกประมาณ 15-30 วัน ไม่ควรเอาน้ำเข้าแปลงหรือรดน้ำ เพราะเผือกจะถูกซึมน้ำไว้ได้นะคะ ทำให้เก็บผลผลิตไว้ได้ไม่นานค่ะ สำหรับต้นเผือกนะคะ ส่วนต้นเผือกที่ขุดมาต้องลอกกาบแห้งๆออกให้หมดนะคะ ตัดลูกเผือก ตัดราก และส่วนยอดทิ้ง เหลือแต่หัวเผือก สำหรับลูกเผือกจะเก็บไว้ทำพันธุ์หรือขายก็ได้ เผือกหอมเป็นพืชที่ทำรายได้ให้แก่เกษตรกรได้ดีอีกเป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ในเนื้อที่ 1 ไร่จะได้ผลผลิตเผือกหอมประมาณ 1,400 ถึง 2,000 กิโลกรัมค่ะ สำหรับข้อควรระวังในการปลูกเผือกหอมค่ะคุณผู้ชม ไม่ควรใช้ยาชนิดเม็ดหยอดบริเวณหัวเผือกในการป้องกันโรคโคนเน่านะคะ เพราะมีฤทธิ์ตกค้างยาวนานถึง 120 วันเลยทีเดียว หรือมากกว่านั้น ถ้าเกษตรกรเก็บเผือกไปขายแก่ผู้บริโภค หากจำเป็นต้องใช้ยานี้ควรใช้ก่อนเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 120 วันขึ้นไปค่ะ สำหรับการปลูกเผือก โรคที่เกษตรกรกลัวที่สุดก็คือโรคตาเสือราน้ำค้างนะคะ เป็นโรคใบไหม้ค่ะคุณผู้ชม ทางบ้านเราก็เรียกว่าราน้ำค้างเนาะ โรคที่น่ากลัวที่สุดก็จะมาช่วงฝนตกหนักๆ ติดติดกันหลายวัน เป็นแล้วลุกลามเร็วมากค่ะ ปลายฝนต้นหนาวมักจะเป็นเชื้อราตากบตาเสือเนาะที่เขาเรียกกันนะคะ รีบพ่นยาด่วนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอสภาพที่เป็นโรคใบไหม้แบบนี้นะคะ บางท่านก็จะใช้น้ำปูนแดงกินหมากฉีดพ่นตอนเย็นๆ ปูนแดงจืด1 กิโลแช่น้ำ200 ลิตรนะคะ ผสมสารจับใบฉีดช่วงเช้าไม่เกิน9โมงเช้า ช่วงเย็นพ่นช่วง4โมงเย็น แต่สำหรับปูนแดงนี้จะสู้ยารักษาโดยตรงไม่ได้นะคะสำหรับยารักษาโดยตรงเราจะใช้เป็น อะซอกซี่สโตบินบวกกับอีทาบ็อกแซมนะคะพ่นสลับกันใช้หรือจะใช้เป็นใบคุ้มหรือยาตระกูลไดโมโทนะคะสำหรับเป็นเผือกเป็นโรคใบไหม้นะคะ เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับชาวนาท่านหนึ่งที่ทำนาแล้วขาดทุนก็เลยหันมาปลูกเผือก สรุปแล้วเผือกเป็นอาชีพที่พวกเขาได้รายได้ดีกว่าชาวนา เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นเมืองเกษตรกรรม เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก เมื่อก่อนน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ นาข้าวได้ผลผลิตดี ขายข้าวได้ราคาดี เกษตรกรสามารถทำนาปีละ 2-3 ครั้งได้ ต่อมาเกิดวิกฤตภัยแล้ง ราคาข้าวตกต่ำ เกษตรกรที่ทำนาจากที่เคยมีเงินเหลือเก็บต้องกลายเป็นหนี้อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับปัจจุบันทั่วทุกภาคของประเทศกำลังประสบปัญหาภัยแล้ง พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย รัฐบาลประกาศขอให้เกษตรกรหยุดทำนา และให้หันมาทำเกษตรปลูกพืชใช้น้ำน้อย เกษตรกรเป็นหนี้สินมาอย่างต่อเนื่อง ต่างท้อถอยกันหมดนะคะ ทั้งท้อแท้และสิ้นหวัง การปลูกเผือกเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกนาข้าว แต่การปลูกเผือกต้องลงทุนมากกว่าการทำนา และใช้ระยะเวลานานกว่าการทำนาจึงจะเก็บผลผลิตได้ แต่ก็จะได้ผลกำไรดีกว่าการทำนาปลูกข้าวค่ะ ทางด้านนางอำนวยก็ได้เป็นอีกหนึ่งท่านที่หันมาปลูกเผือกและประสบผลสำเร็จค่ะ เขาบอกว่าเขาลงทุนทำนาเป็นหนี้เป็นสินกว่า 3 ล้านบาท แต่ตนพร้อมลูกๆไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและดินฟ้าอากาศ หลังจากทำนาขาดทุนจึงได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตหันมาปลูกเผือกแทนการทำนาข้าวในพื้นนาที่เดิมนะคะ โดยเริ่มต้นจากครั้งแรกทดลองทำเผือกประมาณ 2 ไร่ เริ่มด้วยการลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง ก็ยังไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปลูกเผือก เนื่องจากตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาก็ทำนามาโดยตลอด แล้วเขาก็พาครอบครัวมาทำปลูกเผือก แล้วก็มีรายได้เสริม ตั้งแต่นั้นมาเขาได้ปลดหนี้ปลดสินในราคา 3 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ หวังว่าพี่น้องของเราคงจะได้รับความรู้ในการทำคลิปนี้นะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ